สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดย์ครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดอจทป.4 หน้าที่ 52 นั่นเองนะคะ ในหน้าที่ 52 ค่ะเจอกันในข้อ 12 เขาบอกว่าให้วิเคราะห์คำวิเศษในประโยคที่กำหนดว่าคำวิเศษนั้นเขาทำหน้าที่ขยายคำใดนะคะ และเขาก็ยกตัวอย่างมาให้เช่น ประโยคนี้ งูเห่ามีพิษร้ายแรง งูเห่าใช่ไหมมีพิษร้ายแรงคำวิเศษคืออะไรเนี่ยลองดูคำวิเศษก็คือคำว่าร้ายแรงค่ะทำหน้าที่ขยายใครขยายพิษใช่ไหมร้ายแรงจะไปขยายงูเห่าได้ไหมงูเห่าร้ายแรงไม่รู้เรื่องค่ะ ต้องบอกว่างูเห่ามีพิษร้ายแรงก็คือขยายว่าพิษของเขามีพิษเข้าใจ แต่มีพิษที่มันร้ายแรงด้วยนะนั่นเองนะคะโอเคหวังว่าจะเข้าใจงั้นเราไปดูข้อที่1กัน ประโยคข้อที่1ค่ะบอกว่าแมวดำจับหนู แมวดำจับหนูประธานก็คือแมวดำจับเป็นกริยาแล้วก็มีหนูเป็นกรรมก็คือโดนจับนั่นเองจบเราไม่ต้องไปดูเขาตรงนี้นะคะตัดออกไปสิ่งที่เราต้องดูคำว่าแมวดำ แมวดำใช่ไหมถ้าบอกแมวเฉยๆรู้ไหมว่ามันคือตัวอะไรรู้ค่ะแต่เขาใส่ดำมาให้เพื่อการขยายให้รู้ว่าลักษณะตัวไหนที่มันเป็นแมวตัวไหนที่มันไปจับหนูก็คือแมวตัวสีดำเพราะฉะนั้นนะคะก็คือดำค่ะดำไปทำหน้าที่ขยาย แมวนั่นเองนะคะให้เห็นภาพรายละเอียดชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าแมวตัวสีดำๆนะจับหนูแค่นั้นเองนะคะนี่แหละคือหน้าที่ของคำวิเศษโอเคเนาะต่อมานะคะข้อที่2เศรษฐีมีเงินมากมายเศรษฐีมีเงินมากมายเศรษฐีเป็นประธานมีก็เป็นกริยาตัดทิ้งไปไม่ดูแล้วมีเงินมากมายเห็นคำว่าเงินมากมายไหมมีนะคะ เห็นเนาะตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะคะมากมายแน่นอนว่ามันเป็นวิเศษค่ะวิเศษบอกจำนวนใช่ไหมก็คือบอกว่าจำนวนเนี่ยมันมีมากมายเลยนะแล้วเขาขยายใครระหว่างคำว่าเงินกับคำว่ามี ไม่ได้ขยายเงินนะไม่ได้ขยายเงินว่าจำนวนมากนะแต่ขยายคำว่ามีค่ะว่ามีจำนวนมากเลยมีอะไรมีเงินแบบนี้ ถึงจะถูกต้องมากมายขยายมีไม่ได้ขยายเงินนะคะทำความเข้าใจใหม่ต่อมา ดอกมะลิมีกลิ่นหอมดอกมะลิมีกลิ่นหอมอันนี้น่าจะได้นะคะคำวิเศษคืออะไรหาก่อนคือคำว่าหอมอ่ะหอมหอมจะขยายใครล่ะ จะขยายมีไหมไม่ใช่นะคะคำว่าหอมมันเป็นคำวิเศษที่ใช้บอกลักษณะเพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าอะไรลักษณะของใครของดอกมะลิไหมไม่ใช่ลักษณะของกลิ่นค่ะ ก็จะเป็นหอมขยายกลิ่น แบบนี้นั่นเองนะคะโอเคไหมโอเคนะ จะบอกว่าดอกมะลิคำว่าหอมไปขยายดอกมะลิแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะต้องขยายกลิ่นเนาะถึงจะถูกนะคะ ต่อมาม้าวิ่งเร็วค่ะม้าแน่นอนเป็นประธานวิ่งเป็นกริยาใช่ไหมวิ่งแล้วเป็นไงวิ่งเร็วซะด้วยนี่ให้ดูตรงนี้นะที่จะไฮไลท์ไว้ให้ตรงนี้วิ่งเร็วค่ะ ใครเป็นขยายใครก็คือคำว่าเร็วใช่ไหมเร็วก็คือบอกอาการนั่นเองนะคะอาการที่เขากำลัง วิ่ง เนี่ยเร็วเนี่ยขยายวิ่งว่าวิ่งไม่ได้วิ่งธรรมดานะม้าน่ะม้าวิ่งเร็วด้วยแบบนี้นั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ 5 แจ๋วสวมเสื้อสีชมพู แจ๋วสวมเสื้อสีชมพูค่ะ แจ๋วเป็นประธานสวมเป็นกริยามีเสื้อที่บอกว่าเป็นไงวิเศษไปขยายค่ะว่าเป็นเสื้อสีชมพู เพราะฉะนั้นใครขยายใคร สีชมพูใช่ไหมถึงจะถูก สีชมพูค่ะมาขยายเสื้อเพื่อให้เห็นชัดเจนว่าคนที่สวมเสื้อสีชมพูเนี่ยชื่อแจ๋ว โอเคไหมสีชมพูขยายเสื้อนะคะว่าวันนี้แจ๋วนะสวมเสื้อสีชมพูนั่นเองไม่ได้สวมเสื้อธรรมดาแต่สวมเสื้อสีชมพูนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ค่ะ ปัญญามาโรงเรียนเช้า ปัญญามาโรงเรียนเช้า ไหนลองหาซิว่าวิเศษคือคำไหน บอกให้ว่าบอกใบ้ว่าวันนี้วิเศษคือวิเศษบอกเวลานะคะ ก็คือคำว่าเช้าใช่ไหมเช้า ทีนี้เช้าใครขยายใคร ขยายปัญญาถูกไหมไม่ถูกขยายโรงเรียนไหมไม่ใช่ ขยายคำว่ามาค่ะ ก็คือไปขยายคำกริยาของประโยคนี้นั่นเองนี่ขยายคำว่ามานะคะ ว่าเขามาเช้านะมาไหนอะมาโรงเรียน หรือว่ามาโรงเรียนนะมาตอนไหนอะมาตอนเช้าแบบนี้นั่นเองนะคะโอเคนะทวนอีกรอบนะคะ แมวดำจับหนูค่ะ ประโยคนี้ใครขยายใครดำขยายแมวนะ เศรษฐีมีเงินมากมายมากมายขยายมีค่ะไม่ได้ขยายเงินปึ๊บดอกมะลิมีกลิ่นหอมหอมไปขยายกลิ่นนะคะ ไม่ได้ขยายดอกมะลิม้าวิ่งเร็วเร็วขยายวิ่ง แจ๋วสวมเสื้อสีชมพู สีชมพูไปขยายเสื้อให้เห็นชัดเจน และสุดท้าย 6 ปัญญามาโรงเรียนเช้า เช้าไปขยายคำว่ามาให้เห็นว่ามาโรงเรียนตอนเช้านั่นเองนะคะ โอเค หน้า 52 ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ 6 ข้อสั้นๆ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ 53 และหน้า 54 ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย